ต้องพักนานเท่าไรฮุนไดแถลงอาการ วิภาวี ลูกยางสาวไทยหลังบาดเจ็บหนัก ต้องบอกว่าถือเป็นข่าวร้ายของทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยเมื่อ มด วิภาวีสีทองตัวตบหัวเสาวัย 26 ปีเกิดโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักจากการลงเล่นในเกมลีก โดยลูกยางสาวไทยที่ปัจจุบันลงเล่นอยู่กับฮุนไดฮิลสเตรทต้นสังกัดในศึกโคโววีลีกเกาหลีใต้ได้รับบาดเจ็บหนักจนไม่สามารถเล่นต่อไหวในเกมที่พบกับเรดสปาร์คล่าสุดทางต้นสังกัดได้เผยว่าวิภาวีได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าซ้าย ACL ฉีกขาดและหมอนรองกระดูกด้านนอกของหัวเข่าเสียหายทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัด นอกจากนี้จะต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวอย่างน้อย 6 เดือนนั่นทำให้จะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมตลอดฤดูกาลที่เหลืออยู่เป็นที่แน่นอนแล้ว พร้อมกันนี้ทางสมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยได้ออกมายืนยันว่าอาการบาดเจ็บของวิภาวีสีทองถือว่ารุนแรงและจะต้องเข้ารับการผ่าตัดแบบส่องกล้อง โดยจะไม่สามารถกลับมาช่วยทีมชาติได้ทันใน volleyball เนชั่นลีก 2025 4 มิถุนายนถึง 27 กรกฎาคม 2568 และ volleyball ซีวีลีก 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายน 2568 อย่างแน่นอน